องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดงานจัดกิจกรรมสาธารณะ แล้วปรากฏว่า จัดให้มีการประกวดการแข่งขันในการจัดงานด้วยนะครับ ถามว่าสามารถที่จะเบิกจ่ายเงินหรือของรางวัลเนี่ยให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยได้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในเรื่องของรางวัลชมเชยในการจัดงานเนี่ยเบิกจ่ายได้หรือไม่เนี่ยนะครับ ในระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงาน การจัดกิจกรรมสาธารณะ การส่งเสริมกีฬา และการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เขา กำหนดเอาไว้ในเรื่องของการจ่ายเงินของรางวัลหรือ โล่ถ้วยรางวัลต่างๆสำหรับการแข่งขันกีฬาการสำหรับการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะสาธารณะเอาไว้นะครับ แต่ไม่ได้กำหนดว่า จะเบิกจ่ายเงินให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถเบิกจ่ายให้ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยได้นะครับ ในระเบียบข้อ สิบหก เนี่ยกำหนดว่ากรณีมีการดำเนินการประกวดแข่งขัน การจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะ สามารถเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับ ผู้ที่ชนะการประกวดหรือการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าโล่ค่าถ้วยรางวัล นะครับ เงินหรือของรางวัลก็ตาม เพราะฉะนั้นระเบียบกำหนดเอาไว้เนี่ยให้ได้เฉพาะผู้ที่ชนะการประกวดหรือการแข่งขันเท่านั้นนะครับ อาจจะมีลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สามนะครับ แต่รางวัลชมเชยเนี่ยไม่ได้กำหนดเอาไว้ ไม่สามารถมอบรางวัลให้ได้นะครับ ระเบียบไม่ได้กำหนดให้สามารถให้รางวัลกับผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยได้นะครับ